สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและก็เอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับ ไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถเงินล้านนำแน่ก็แล้วกันเด้อครับเด้อนะครับ เอา ไถ ไถ พี่น้องไถ ปีนี้ผมก็จะเปิดไถถืกๆ กันละ ผมจะเปิดไถไร่ละ 150 ครับ นี่ เอามันซาไว้ร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมียงครับ บ่าวอุบลรถไถเงินล้าน บ่าวรถไถซิ่ง ไถไร่ละ 150 หากินหัวมันนี่ให้เขาว่าไปจังซั่น แต่ว่าตอนปั่นผมปั่นไร่ละ 400 ผู้ใดที่ผมไปไถไร่ละ 150 ไป ผมต้องได้ไปปั่นครับ ถ้าผมบ่ได้ไปปั่น ผมจะไปขี่ใส่ทางเขานา บ่หลุบเนี่ยนั่น ใส่ไร่ละ 150 ก็ได้ตัว นาเทิงนาลุ่ม ราคาเดียวกันเบิด นาดินทรายไถง่าย ไฮ่ใหญ่ ไฮ่ละ 10 ไร่ 150 ครับผม ตอนปั่นไร่ละ 400 ครับ โอ้ ตำสาง <laughs> แตก <laughs> โอ้ย ไงหลายก็ได้เนาะ ผู้ใดอยากจ้าง จ้าง แต่ว่าจ้างผมไปไถแล้วต้องจ้างผมไปปั่น ถ้าซั่นผมสิไถลบไปไร่เก่า ต้องมีสัจจะต่อกันเด้ หมู่เขาไถปั่นไร่ละ 500 550 ก็ซ่าง ผมสิไถ 150 นี่ล่ะ ปั่น 400 รวมกันแล้วก็เป็น 550 ต่อหมู่ นาน้ำบ่ไถ นาขี้ตมบ่ไถ นาจื้นบ่ไถ นาแข็งบ่ไถ นาแห้งบ่ไถ นาไฮ่น้อยบ่ไถ กกไม้หลายบ่ไถ ลูกสาวงามไถ น้องเมียงามไถ <laughs> เอา เท่านั้นแหละเว้ยเนาะ เว้าเอานัวหัวม่วนครับผม ซุมใดเป็นตาไถไถ ซุมใดบ่เป็นตาไถบ่ไถครับ 150 บาท 150 บาท รักษาทุกโรค เขียนไว้นำกกยูคา ต้นไหนมันใหญ่ บอกผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย ประกาศ ประกาศ ลูกเขยอีแน่อันนี้ บ่าวอุบลรถไถซิ่ง ไถละไร่ละ 150 บาทครับผม ย้ำไร่ละ 150 บาทครับผม แต่ว่าไถแล้วต้องจ้างมันไปปั่นครับผม ถ้าบ่จ้างมันไปปั่น มันสิไถหลบไปไร่เก่าครับ <laughs> สิได้กำไรหรือสิหลุบวะ ห่าเขาไถหลบไปไร่เก่า ไปไถหลบไปไร่เก่าดีเนาะ ซ้ำไปพรวนให้เขา เขาไปปั่นเอาโลดบาด บ่มีไผบ่อยากได้เงินหลายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องเหมาะสมแหละครับ จ้างแพงๆ ผลผลิตบ่ได้ก็ โอ้ย จักสิเขาจ้างไปอิหยังแพงแท้ เกี่ยวข้าวว่าซั่น ไร่หนึ่งได้ข้าวสามสอบ สี่สอบหั่น ไปเทียบกับนาลุ่มเขาก็บ่ได้เด้เนาะ นาดินทราย เบิ่งแต่ตอเฟียงก็ยังบ่มีอยู่นี่ ขี้ร้ายปานก็ขาย ว่าเขาว่า ขายน่ะสิเอาเงินสิได้ไปซื้อเอาใหม่ ขายนาโคกขี้กระต่ายสิได้พอไร่ละ 20,000 ซะบ่เนาะ <laughs> สิไปซื้อนาลุ่มนาโสนดสิบ่ได้แต่คันแท้มันบ่ หลายอย่างหลายแนว หลายเรื่องว่าหนังตัวอย่าง การเฮ็ดนานี่ โอ้ หมวดเฮ็ดนาปีนี่เฮ็ดแต่พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง บ่ว่าสิได้อิหยังได้เห็น เพราะว่าน้ำคลองก็บ่ผ่าน อิหยังก็บ่ผ่านครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาศัยเพิ่งฟ้าเพิ่งฝน ฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาล หน้าแห้งหัวหงอก เขาว่ามันหัวฝรั่ง จ้างเขามาไถ จ้างเขามาปั่นเบิดไร่ละ 600-700 ข้าวบ่เกิดพอต้น ฮอดยามจ้างเขามาปั่นอีก สามข้าวใหม่ ได้เสียพันธุ์ข้าวปลูกเติมกันไปอีก แฮ่งทุกข์ซ้ำเวรกรรมก็นำจองเขาว่า หลายแนว ไปไสละบาดเฒ่า ไปไถให้มันหน่อยก่อน <laughs> อะ ไร่ละ 150 ก็บ่ไถดอกพี่น้อง ส่วนนี้ไฮ่น้อย ท่อฝ่ามือลิงนี่ เฮ้ย แดดกะแดด ไงกะไง เอาสิครึ้มแน่ครับ โอ้ย ไงตวดๆ พี่น้องเอ้ย จักสิเว้าสิว่าสิหาความใด มาตอบแทนหัวใจน้องหล่า ไถ ไถ ครูบา เหยียบลงไปแฮงๆ นี่ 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 ถ้าไปแถวสร้างบักแข้งพระอาวแถวบ้านผมนะครับ โพดอีหลีเลย กกม่วงหิมพานต์นี่แหละ ถอยเข้าใกล้ก็บ่ได้เด้ บ้านงามเขาหักถืกป้อยอีก โอ้ ไถเลี้ยวโค้งเลยวะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละพี่น้อง สวัสดีครับผม